ฮัลโหล ฮัลโหล โยเย่สวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญ ช่องที่จะเมาท์เรื่องของงานถักงานฝีมือนะคะ ก็คลิปนี้ก็มาตามคำเรียกร้องค่ะนะคะ ที่หลายๆคนนะคะ เรียกร้องกันเข้ามาอยากให้ขวัญถักรองเท้าตุ๊กตากันอีกนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จัดให้ตามคำเรียกร้อง แต่ไม่ใช่ตุ๊กตาไซโยนะคะ หรือตุ๊กตาที่มีความสูงขนาด 30 เซนละ คราวนี้เรามาทำตุ๊กตาให้กับเด็กอ้วนนะคะ ของเราน้องโอปอนั่นเองนะคะ น้องมาใหม่ของขวัญนั่นเองนะจ๊ะ ก็หน้าตาจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามไปชมในคลิปเลยค่ะ แต่ถ้าใครเข้ามาดูแล้วนะคะ ยังไม่ได้กด Subscribe ไลค์แชร์ก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง MagicKnit ด้วยนะคะ และถ้าเกิดอยากจะติดตามงานกันให้ตลอดยาวๆเลยนะคะ ก็ฝากเปิดกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้มีเวลาเมาท์มอยกันได้ยาวเลยค่ะ พร้อมกันแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูวิธีการถักรองเท้าเด็กอ้วนกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ที่เห็นกันนะตรงนี้ก็คือการถักรองเท้านั่นเองนะคะ คลิปนี้เราจะมาถักรองเท้าให้กับเด็กน้อยอ้วนคนนี้นี่เองนะคะ ไหมที่ขวัญจะใช้กันในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมีไหมอยู่2ประเภทนะคะ ก็คือไหมตัวสีน้ำตาลนะคะ ก็จะเป็นไหมของสหสินนะคะ ส่วนไหมที่สีแบบนี้ก็คือเป็นไหมของระมุนนั่นเองนะคะหัวเข็มขวัญจะใช้อยู่2เบอร์นะคะ ก็คือ 1/2 1/0 และ 2/0 นะจ๊ะก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ตัวช่วยเสริมนะคะ เผื่อบางทีเกี่ยวไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้ก็จะเป็น 1/6 1.6 นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีกรรไกรนะคะ ที่ใช้ในการตัดนั่นเอง โอเค วัสดุอุปกรณ์พร้อม เราก็ไปลงมือถักรองเท้าเด็กอ้วนกันดีกว่า
โอเคค่ะ
ก่อนที่เราจะเริ่มลงมือถักนะคะ ขวัญก็จะมาบอกก่อนว่าทำไมเราถึงใช้ไหม2ประเภทนะคะ ก็คือไหมของตัวละมุนเนี่ย เราจะเริ่มถักเป็นตัวพื้นด้านในของรองเท้า เพราะว่าเขามีความนิ่มนั่นเองนะคะ ก็ ไม่สามารถที่จะเป็นทรงได้ถ้าปราศจากไหมตัวนี้ไหมของสหสินนะคะ ซึ่งเขาก็เป็น number เดียวกันแหละ เพียงแต่เวลาที่เราถักของไหมตัวของสหสินแล้วเนี่ยเขาจะมีความแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำเป็นพื้นรองเท้าได้ดี โอเคค่ะ ถ้าเริ่มถักนะคะ เราขอแนะนำให้ถักจากตัวด้านในของพื้นรองเท้ากันก่อนเลย โอเค ก็ ขวัญก็จะใช้หัวเข็มขนาด 2/0 นะคะ คล้องไหมที่นิ้วก้อยปึ๊บ โอเคค่ะดึงไหมให้ตึง เราจะขึ้นต้นด้วยการถักโซ่นะคะ จิกไหมตรงตำแหน่งไขว้เอาไว้ แล้วก็ ปลดออก ปึ๊บ ดึงเข้าหาตัวเล็กน้อยเพื่อให้ห่วงเขาแน่นนั่นเองนะคะ ต่อไปเราก็จะเริ่มถักโซ่ค่ะ 1 2 3 แล้วก็4โซ่ การขึ้นลักษณะนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของการถักแบบ วงรีนะคะ ในลักษณะของก้นหอยนะคะ ก้นหอยมีอยู่2ประเภทนะจ๊ะ ก็คือก้นหอยที่จบตัว C และก้นหอยที่ไม่จบตัว C คลิปวันนี้ขวัญจะถักก้นหอยแบบไม่จบ C นะคะ วนไปเรื่อยๆเลยอ่ะ โอเค เราก็ถอยกลับมาในหลักที่2 ถักอีกค่ะ ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ เดี๋ยวขวัญจะแปะตัว i ไว้นะคะ ว่าการถักก้นหอยเป็นยังไงกันนะจ๊ะโอเค2หลักที่2นะคะ พยายามเกี่ยวให้เต็มเส้นเพราะว่าไหมตัวละมุนเนี่ยเขาจะมีความพองฟูนิดนึงนะคะ โอกาสที่เราจะแทงกลางเส้นมีสูงเพราะฉะนั้นต้องดีๆ ตอนนี้ขวัญกำลังจะมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ หัวยอดนั่นเอง ก็คือในหลักที่3หลักที่3เหมือนเดิมค่ะ ถักแล้วก็ลวดผ่านครั้งที่1ซ้ำในลงในหลักเดียวกัน ครั้งที่2ซ้ำลงณหลักเดียวกันครั้งที่3การถักแบบนี้คือการถักตัว W นะคะ ก็คือการถักซ้ำที่จุดเดิม3ครั้ง จากนั้นแล้วเราวนอ้อมค่ะ เห็นปุ่มตรงนี้นะปุ่มเริ่มต้นข้ามไป ถ้าเราดึงตรงนี้จุดเริ่มต้นแน่นนะคะ พอเวลาเรามาถักตรงนี้แล้วเนี่ยเขาจะไม่ปูดบวมขึ้นมานั่นเองนะคะทำให้รองเท้าเขาเรียบเนียนนั่นเองก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะหลักที่6และหลักสุดท้ายคือหลักเริ่มต้นณหลักที่7ปึ๊บ เห็นไหมคะเราจะเกิดอาการแทงกลางเส้นขึ้นมา ในขณะเดียวกันขวัญก็ตวัดปลายไหมไปด้วยนะคะ เวลานับเราจะนับกันที่ตัวเปียค่ะ1 2 3 4 5 6 และ7ทีนี้ผู้เริ่มต้นใหม่นะคะก็ควรที่จะมีอุปกรณ์เสริมนั่นก็คือตัวนี้ค่ะเข็มกลัดมาห่วงทำตอนไหนทำตอนที่กำลังจะถึงแถวที่2นี่แหละจ้าโอเคเราได้ทั้งหมด7ตัว x แล้วใช่ไหมคะพันหัวเข็มนะคะเราจะถักแถวถัดไปแถวที่2ในลักษณะของตัวทรีหรือพอครึ่งคอนั่นเองนะคะก็จิ้มลงไปปื๊ด ถ้าใครที่รู้ตัวเองค่อนข้างจะถักแน่นนะคะก็ผ่อนน้ำหนักมือนิดนึงสำหรับแถวที่1นะคะเพราะว่ามันจะเกิดการอย่างในคู่นี้ที่เห็นคือดึงไม่ค่อยจะขึ้นโอกาสแทงกลางเส้นมีสูงนะคะเดี๋ยวขอไปดึงขึ้นก่อนแป๊บนึง ไม่แน่ใจนะคะว่าเห็นไหมจะมีทั้งหมด3ห่วงเห็นไหมคะ1 2 3นี่คือการถักตัวทรีแล้วยังไงคะถักตัวทีตวัดไหมใหม่ค่ะ แล้วก็ลอดออกให้หมดเลยนะคะหรือการรวบนั่นเองจากนั้นแล้ว ตัว mark นะคะใครไม่มีเข็มกลัด mark ของตรงนี้จะใช้เป็นเศษไหมพรมก็ได้นะคะสอดเอาไว้นะคะเพื่อให้รู้ว่านี่คือหลักที่1นั่นเองนะเพราะงั้นถักวนไปเรื่อยๆโอกาสที่มันจะกระดกกลายเป็นทรงหลังเต่าก็มีสูงนะจ๊ะอ่ะโอเคหลักที่2นะคะเราจะใส่ตัว V ในลักษณะของตัวทรีนั่นเองนะคะหรือพอครึ่งคอนั่นเองนะคะปึ๊บยังจิ้มลงนะหลักเดิม V คืออะไร V ก็คือการถักซ้ำณจุดเดิม2ครั้งหลักเดิมนั่นเอง3ห่วงเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ลอดผ่าน ผ่อนน้ำหนักมือกันนิดนึงอันนี้คือหลักที่1แล้วนะคะ หลักที่2ก็ตัวที่สันโซ่ที่ตัวที่2เห็นนะคะแทงผ่านเต็มไปเลยแล้วก็ลอดออกมานะคะ ผ่อนน้ำหนักมือนิดนึงนะคะอย่าดึงแน่นจนเกินไปนะคะเดี๋ยวจะแทงไม่ลงเหมือนเมื่อครู่นี้โอเคแถวนี้นะคะนับวนจนกระทั่งถึงหลักตรงนี้นะรวมแล้วเราจะต้องได้ทั้งหมด14ตัวทีนะคะ พอครบแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เอาไอ้ตัว mark ออกนะเอาตัว mark ออกเสร็จแล้วเราก็พันหัวเข็มค่ะอ๋อไม่ใช่พันเราจะเริ่มต้นด้วยการถัก V หลักแรกนะคะตรงนี้ ถ้าหลุดนอกเฟรมไปก็ขออภัยด้วยเหมือนเดิมค่ะอันนี้คือการถักตัว X ก่อนนะคะ ดูดีๆนะคะแถวตัวตำแหน่งตรงนี้จะงงๆกันนิดนึงอ่ะ เกี่ยวขึ้นมา2ห่วงบนไม้รูดผ่านครั้งที่1ซ้ำที่จุดเดิมครั้งที่2โอเคเราก็ หลักที่1ดูที่สันเปียเนอะหลักที่1แล้วก็หลักที่2เราก็ใส่ตัวนี้ แล้วก็ mark เอาไว้อันนี้คือหลักแรกนะคะมาในหลักที่2เราก็จะใส่ ตัว x ปกติค่ะ4ครั้ง คนละหลักนะคะ1หลักที่2ก็ตัวที่2หลักที่3ก็ตัวที่3หลักที่4ก็ตัว x ตัวที่4นะคะก็จะเป็นอะไรอย่างนี้เขาจะวนแล้วนะวนเป็นลักษณะของก้นหอยอ่ะโอเคขวัญชอบมองตัวที่งานนะลืมมองกล้อง ที่ถอยออกมาครู่นี้เพราะเกิดอาการรันนั่นเองเราเกี่ยวไม่เต็มเส้นนะคะก็ต้องรีบถอยก่อนอ่ะโอเคพันหัวเข็มเราจะถักตัวทรีนะคะลักษณะผันตัว V เหมือนตอนที่เราถักแถวแรกเลย1 2ซ้ำลงที่จุดเดิมอันนี้เราจะทำส่วนขยายของหน้าเท้ากันแล้วค่ะพันหัวเข็มเราจะถักพอ1คอนะคะหรือตัว F จิ้มลงที่เดิมปุ๊บเกี่ยวขึ้นมา ให้ได้3ห่วงแบบนี้ ปลดทีละ2ครั้งที่1ครั้งที่2โอเคได้หลักที่1นะคะมาอีกทีหนึ่งซ้ำลงที่จุดเดิมเหมือนเดิมค่ะยืดขาให้เท่าเดิม3เหลือ2 2ก็จะเหลือ1พันอีกครั้งหนึ่ง นะคะเราจะทำแบบนี้3ครั้งค่ะ1 2ครั้งที่2พันหัวเข็มจิ้มลงในหลักถัดไป3เหลือ2 2เหลือ1ครั้งที่1 3เหลือ2 2เหลือ1ครั้งที่2ในครั้งที่หลักที่3คู่ที่3 1 2 3 4โอเค คู่ที่5เราจะรวบทีเดียวนะคะ1แล้วก็2จะสังเกตว่าเขาจะเริ่มเหลี่ยมแล้วนะคะ จากนั้นแล้วเราก็ถัก x ไป ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3โอเคหลักตรงนี้เราจะใส่ตัว V ให้รับกับตัวเริ่มต้นนั่นเองนะคะ ปุ๊บ แล้วก็ปลดออก จากนั้นแล้วก็ กลับมาจิ้มในหลักที่1ค่ะ เกี่ยวรอหอเลยค่ะล้วงห่วงหรือการจบ C นั่นเองนะคะแล้วก็เผื่อไปใหม่ไว้นิดนึงแล้วก็ตัดออก แล้วทีนี้เราก็มาทำอันที่2กันนะคะก็คือว่าง่ายๆเราจะทำสีละ2ชิ้นนะคะ แล้วเราก็ ไปเย็บประกบค่ะ ขั้นตอนในการเย็บประกบนะคะจะสังเกตว่าถ้าด้านถูกเนี่ยนะคะเขาจะเป็นลายชัดเจนแบบนี้นะด้านผิดเขาก็จะเป็นขุยแบบนี้เป็นปุ่มๆแบบนี้เอาปุ่มกับปุ่มชนกันว่าง่ายๆคือเอาผิดกับผิดจับชนกันนะคะแล้วก็มันจะมีมุมของมันนะมุมตอนที่เราเหวี่ยงมันก้นหอยนั่นเองนะคะก็จับมุมเขาให้เรียบร้อยนะคะแล้วเอาตัวสีน้ำตาลนะคะตัวพื้นสีน้ำตาลของเราเนี่ยนะคะวกเข้าหาตัวนะเราจะทำการประกบค่ะ โอเค สีน้ำตาลเราจะแทงเต็มสองเปียแบบนี้เลยส่วนสีน้ำเงิน เห็นไหมคะขวัญจะแทงเส้นเดียวคือเส้นที่อยู่ด้านหน้าเรานั่นเอง จากนั้นแล้วเอาไหมตัวสีน้ำตาลนะคะ ปึ๊บ เกี่ยวลอดผ่านให้เกิดห่วงขึ้นมา จากนั้นแล้วจิ้มลงไปในหลักถัดไปค่ะสีน้ำตาลทานเต็มนะสีน้ำเงินเกี่ยวแค่เส้นหน้าเส้นเดียว รวบออกมาให้อยู่บนไม้2ห่วงแบบนี้จากนั้นเราก็ลอดผ่านออกหมดหรือการทำ C นั่นเองดูซ้ำอีกทีนะคะ ในหลักถัดไป ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมกล้องมันจะรับไหมมันได้แค่นี้อ่ะโอเค แล้วก็เกี่ยวเส้นหน้าของตัวสีน้ำเงิน มือใหม่อาจจะยากนิดนึงนะคะ เกี่ยวแค่เส้นเดียว แล้วก็ลอดให้ได้2ห่วง เอาเส้นหน้า ลอดผ่านเส้นหลัง ปึ๊บทำแบบนี้ไปรอบเลยค่ะโอเคทำสองข้างหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะถักยังไงแต่ปัญหาคือเราจะถักยังไงให้สองสีเนี่ยเวลาเขาประกบกันแล้วไม่คือว่าไงให้มันเท่ากันนั่นเองนะคะก็ค่อนข้างจะต้องใช้เวลาฝึกกันนิดนึงนะคะโอเคอันนี้ก็คือพื้นรองเท้าเสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปถักโอเคเราจะสังเกตว่าเราถักไปเส้นเดียวใช่ไหมคะมันก็จะเหลือเส้นอีกเส้นหนึ่งเส้นตรงนี้เนี่ยตรงเส้นตรงนี้นะคะเราก็จะมาทำตัวรองเท้ากันค่ะ ขวัญขอเล่นไหมหลายๆสีนิดนึงนะคะเพื่อที่เราจะได้เห็นความต่างของแต่ละแถวกันละกันอ่ะโอเคค่ะเราก็ แทงขึ้นก่อน แทงให้เต็มตัวเส้นขาเดียวตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นแล้วนะคะเราก็เอาไหมสีที่เราจะทำตัวรองเท้าเนี่ยขึ้นมา ไขว้ไหมค่ะ จากนั้นแล้วก็ลูดผ่านพูดง่ายคือเราก็ทำเชือกกระตุกนะคะก็เป็นการเปลี่ยนสีไหมในแบบฝรั่งเขาทำกันนะอ่ะโอเคจากนั้นแล้วเราก็ขึ้นโซ่หนึ่งค่ะขึ้นโซ่ตรงไหนเราจะถักตัว x ตรงนั้นนะคะ ก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งสำหรับแถวแรกก็คือเราต้องเกี่ยวเส้นขาเดียวตรงนี้ค่ะ แทงขึ้น ไม่แน่ใจว่ากล้องจะรับไหมนะคะ ไม่รับกล้องเบอร์ โอเคก็แทงเกี่ยวเส้นเดียวแบบนี้แล้วเราก็เกี่ยวไหมเส้นใหม่นะคะ สีใหม่สีฟ้าอ่อนเนี่ยนะคะปึ๊บขึ้นมา จากนั้นเราก็ให้ได้สองห่วงบนไม้พันไหมแล้วก็รูดผ่าน จะเห็นในกล้องชัดเจนเลยนะว่าไหมตัวละมุนเนี่ยเขาจะมีความ ฟูเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาเกี่ยวเขาเนี่ยก็ต้องระวังนะคะ ถ้าตรงนี้ผ่อนน้ำหนักมือได้ก็ผ่อนนะจ๊ะ ถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะดึงแน่นดึงตึงนะคะก็ ตรงตำแหน่งเนี้ยที่เราเกี่ยวเนี่ยพยายามผ่อนน้ำหนักมือเพราะว่าถ้าเรายิ่งดึงแน่นตรงนี้มันจะห่อแล้วมันจะออกมาไม่เป็นทรงตั้งฉากเนาะเพราะว่ารองเท้าเขาตรงนี้เขาจะต้องเป็นฉากขึ้นมานะอ่ะโอเคก็ทำอย่างนี้ทุกหลักนะคะ1หลักต่อ1ตัว x นะคะ22แล้วก็23หลุดนอกเฟรมไปต้องขออภัยด้วยนะคะอ่ะโอเคเรามาเปลี่ยนสีใหม่กันนะคะก็เหลือให้ความห่างสัก2นิ้วโดยประมาณนะคะแล้วเราก็เอาไหมสีใหม่ขึ้นมาเลยค่ะ เราจบที่หลักสุดท้ายใช่ไหมคะแล้วเราก็มา แทงที่หลักที่1นะคะ ตรงนี้ จากนั้นแล้ว เกี่ยวไหม แล้วก็บิดขึ้นมา
แล้วก็ลากผ่าน ก็คือเราทำเชือกกระตุกนั่นเองนะคะ จากนั้นแล้วเราก็จับเชือกกระตุก ลอดผ่าน อันนี้เป็นแบบฝรั่งที่เขาชอบเปลี่ยนสีไหมกันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ดึงไหมสีม่วงค่ะ สีเก่านั่นเองนะคะ ดึงให้เขาเข้ามาติดกัน จากนั้นแล้ว ขมวดเขานิดนึงให้เขาเป็นเส้นเดียวกันเราจะได้เกี่ยวเก็บชิ้นงานได้ง่ายๆ ในขณะเดียวกันเราก็อย่าลืมดึงสีเหลืองด้วยนะคะ พยายามดึงเพื่อให้ตัวปมเขาอยู่ด้านหลังอย่าโผล่มาด้านหน้านะ เดี๋ยวรอยต่อเขาจะสะดุด จากนั้นแล้วนะคะ ขึ้นตรงไหนเราก็ถัก x ตรงนั้น ถักไปทั้งหมด 6x ค่ะ 1 2 แล้วก็หลักที่ 6 จากนั้นแล้วเราจะทำเป็นลักษณะของการถักรวบแบบตัว A นะคะ การ A นั่นเองนะคะ แต่เป็น A ในลักษณะของตัว T พันหัวเข็มค่ะ จิ้มลงในหลักถัดไป เกี่ยวขึ้นมา ค้างไว้บนไม้3ห่วง พันหัวเข็ม จิ้มลงในหลักถัดไปอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นลักษณะของตัว T นะคะ ดูดีๆนะคะ เราจะค้างอยู่บนไม้ 1 2 3 4 5 ห่วงพันไหมใหม่ แล้วก็รวบออกให้หมดนะคะ รวบออกให้หมด จากนั้นแล้วพันหัวเข็มเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะรวบแบบตัว F นะคะ อันนี้เราทำทั้งหมด 3 ครั้ง จิ้มลงไปจ้า พันหัวเข็มเหมือนตัว T เลย 3 ห่วงบนไม้ จากนั้นแล้วรวบ 2 เส้นหน้า พันหัวเข็ม จิ้มลงในหลักถัดไป เกี่ยวขึ้นมา แล้วก็ตวัดรูดผ่าน 2 เส้นหน้า ค้างไว้บนไม้ 3 ห่วง จากนั้นแล้วนะคะ เราก็ตวัดไหมรูดผ่าน ส่วนปลายตรงนี้เราก็แงบตัดออกได้เลยนะคะ ดูกันอีกทีนะคะ วิธีการลดในลักษณะของตัว F พันหัวเข็ม จิ้มลง 3 ห่วง รวบครั้งที่ 1 พันหัวเข็ม จิ้มลงหลักถัดไป รวบอีกคู่หน้านะคะ จากนั้นเราก็รวบออกหมด นี่คือการลดแบบ F ต่างกับตัว T ตรงไหน ตัว T คือค้างไว้บนไม้ พันหัวเข็ม ไม่มีการรวบนะคะ เขาก็จะเป็นลักษณะนี้ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 พันหัวลอดผ่านให้หมด นี่คือตัว F จากนั้นแล้วเราก็ถักต่อเลยค่ะ 1 ถักตัว X ต่อค่ะ 2 X ก็คือการถักพอ ไม่ใช่พอคอ ถักพันควักธรรมดานั่นเองนะคะ พอพานคอควายถูกแล้ว ไม่ใช่คอทอไปละ <laughs> คอทอเดี๋ยวจะขึ้นไว้แล้วกันผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ โอเค ก็ 1 2 3 4 5 6 จากนั้นแล้วหลักสุดท้ายหลักที่ 7 ปุ๊บ ค้างไว้บนไม้ แล้วเราก็เปลี่ยนสีใหม่ค่ะ แล้วก็ x ตัวที่ 7 นะคะ จากแถวที่แล้วเราถัก x ไปทั้งหมด 6x นะคะ มาแถวนี้เราถัก 7 นะคะ จากนั้นแล้วนะคะ ไอ้ตรงนี้มันเป็นหนวดส่วนเกินเนาะ เราก็แงบออกเลยก็ได้นะคะ ไม่งั้นเกี่ยวไม่เต็มเส้น เห็นไหมคะ พอเกี่ยวไม่เต็มเส้นแล้ว มันจะแตก นี่คือข้อเสียของไหมละมุน ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะจ๊ะ ก็ถักแล้วก็นุ่มลื่นดี อ่ะ ว่ากันต่อในการพันหัวเข็มค่ะ เราจะถักรวบแบบตัวทรี พันหัวเข็มขึ้นมา ค้างบนไม้ พันหัวเข็ม หลักถัดไปเกี่ยวขึ้นมาจ้า เราก็รวบออกให้หมดเลย ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ง่ายๆคือการลด A 2 ครั้งนั่นเอง อย่าลืมพันหัวเข็มทุกครั้งก่อนที่จะจิ้มในหลักถัดไป เราก็ลูดออกให้หมด โอเค จากนั้นแล้วเราก็ถักตัว x ต่อเลยค่ะ 1 หลักต่อ 1 ตัว x นะคะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 โอเคเดี๋ยวเราไปทำตรงข้อเท้ากันค่ะ หลักที่ 14 เวลาถักนะคะ ก็พยายามแทงให้เต็มสันเปียแบบนี้ นะคะ 15 แล้วก็หลักที่ 16 สุดท้ายแล้วก็ กลับมาหลักที่ 1 ค่ะ เกี่ยวจบ 4 รูดผ่านออกให้หมด นะคะ เหลือปลายไหมไว้เย็บเก็บงานด้วยนะคะ ทีนี้ตัวบูทกับตัวรองเท้าคัชชูต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นตัวคัชชูรองเท้าคัชชูจะอยู่แค่ความสูงแค่ขนาดตัวสีส้มนะคะ เส้นแถวสีส้ม ก็คือว่าง่ายๆคือสวมลงไปแล้วพอดีกับตัวหลังเท้าของน้องโอปอมานิดนึงลูก เวลาใส่นะคะปึ๊บ อันนี้คือบูทก็คือการถักแล้วหุ้มข้อเท้านั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นคัชชูก็คือตรงนี้เขาจะโล้นเลย ก็จะพอดีหลังเท้ากับน้องเขาตรงนี้ ตำแหน่งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวไปทำอีกข้างหนึ่งแล้วมาเจอกันค่ะ ก็เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรองเท้าตุ๊กตาจ้ะ ถ้าดูแล้วชื่นชอบก็ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ ที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้อัปเดตวิดีโอกันได้ตลอดตลอดจ้า วันนี้ก็ไปกันก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม บาย